คลิปนี้ไม่อยู่กับแม่แล้วนะครับ แม่ป่วยหลายวัน น้องเบ็ญคิดถึงแม่ครับ น้อง Benyapha
เรียกทำไม มันจะเอามา
คลิปนี้น้องเบ็ญจะมาทำอะไรเนี่ยเขาเรียกลูกอะไรเบน น้องเบ็ญรูปอะไร ฮะ วันนี้น้องเบ็ญจะมากินมะละกอยักษ์ น้องเบ็ญจะเอามะละกอไปให้กระแตไหมลูก มะละกอลูกนี้ท่านได้แต่ใดมา
หนูไม่เถียง
คลิปนี้ไม่อยู่กับแม่แล้วนะครับ แม่ป่วยหลายวัน น้องเบ็ญคิดถึงแม่ครับ15 วันได้มั้งเนี่ย นอนกับลุงดุล15 วันได้ไหมลูก วันนี้เจอหน้าแม่แล้วนะครับ น้องเบน เดี๋ยวเราปอกมะละกอกันเนาะ ปอกยัง หันมองสิ
เหนื่อย
มองก่อนลูกมองก่อนมองกล้องก่อนดู
ทำงั้นเลยเดี๋ยว
มะละกอลูกใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้น้องเบ็ญจะมากินมะละกอ
ตาไม่สวย หนูอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วใช่ไหม
อ่ะปอกเลยเบนปอกเลยลูกปอกเองปอกเอง ปอกเองลูก ปอกมะละกอเพื่อนๆดูที่ลูกปอกไง มีดอยู่นี่ อาทำท่าปอกหรือ
ใช้มีดแห้งเลย
นี่มีดอยู่นี่อ่ะอาทำท่าปอกหรือ
นู่นน่ะมีด
ใช่ไหม
มองกล้องดูด้วย
ไหนมีดอยู่ไหนน้องเบ็ญจะปอกมะละกอแล้วนะ จะกินแล้วนะ เบน อาจับกินลูกจับดิ จับเร็ว
จับไอ้นั่นละกอน่ะลุงดุลเฉือนไว้ให้น่ะ
เร็ว ลุงถ่ายแล้วลูกถ่ายแล้วลูกถ่ายแล้ว ตัดฝั่งนี้สิ
เนี่ยจับทางนี้
เละ
ไม่เละหรอกเดี๋ยวไปล้างมือเอา
น้องเบ็ญจะกินมะละกอยักษ์แล้วนะครับ กอยักษ์ไม่เบน พอกอยักษ์ครับ จะได้กินไหมครับอาทำท่ากัดที่ครับหวานไหมครับ
หวานไหม หวานป่ะ กัดฝั่งทางนี้ดิทางที่หนูน่ะ เออหันหน้าไปหาดูนู่นน่ะ
น้องเบ็ญ ฟันจะหลุดนะครับ
เออนั่นแหละ
หวานไหมลูก บอกเพื่อนๆที่หวานไหมครับ หวานไหมครับ อ้ำอ้ำเริ่มอร่อยแล้วนะครับเริ่มมีรสชาติแล้ว
แต่ ก็ดึงเองมันก็ดีกว่าให้อลิกดึงให้เพราะว่าอลิกดึงอ่ะมันเจ็บอ่ะทุกคนเจ็บจริง
เบน กินกัดเร็วกัด เบนกัดเร็ว กัดเร็ว
แต่ไม่ค่อยเจ็บนะ แต่ข้างนี้มันเยอะเยอะกว่าข้างนี้ข้างนี้เห็นไหม
หันมานี่ดิ หันมานี่
แดงแต่ว่าไม่เจ็บนะเวลาผมดึงเองอ่ะ บางคนบอกว่าเอาแหนบมาดึง
เป็นไงรสชาติหวานไหมครับ
กว่าจะออกแต่ละเส้น
เปล่า
ดึงหมดนี่ 2-3 ชั่วโมงคงจะหมดแล้วมั้ง one two
เอาละ
three
ทำอะไรครับโอ้ทำความสะอาด
นู่นมันต้องเอาแอลกอฮอล์นู่นอันข้างในนู่น
น้องเบน
กระดาษเปียกอะ
สบู่หรือยาสระผมครับ เบน
นับเบอร์
สบู่ยี่ห้ออะไรครับ
ตั้งเลยจับตั้งแล้วก็เช็ด
เดี๋ยวนี้น้องเบนจะมาทดสอบใช่ไหมครับโอเคไหม ไปยัง อาบน้ำได้ยัง รักมากนะครับน้องเบนเป็นคนรัก ของมากนะครับ เช็ด ถู